พรีวิวรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมคาดเดาสองทีมที่จะผ่านเข้ารอบ ก็เพิ่งจับฉลากไปเมื่อคืนนะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก็เรียกได้ว่าจับฉลากแบ่งกลุ่มออกมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้เราก็จะมาพรีวิวแต่ละกลุ่มเนาะพร้อมคาดเดาสองทีมที่จะเป็นทีมแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเริ่มกันที่กลุ่ม A เลยครับน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับสำหรับกลุ่ม A ประกอบไปด้วยบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กและกาลาตาซารายจากตุรกีนะครับกลุ่มนี้น่าสนใจสุดก็คงจะเป็นการเจอกันของบาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับบาเยิร์นที่ปาดหน้าแมนยูคว้าตัวแฮร์รี่เคนไปครองก็ได้โคจรมาเจอกันอีกแล้วถ้าเกิดว่าแฮร์รี่เคนยิงใส่แมนยูอีกอะโอ้ช้ำใจอยู่นะ อืม ทรงผมใหม่ต้อนรับแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นใหม่ <laughs> ผลการจับฉลากเนี่ยมันออกมาแล้วกลุ่มเราเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกาลาตาซารายและโคเปนเฮเกนผมตื่นเต้นมากผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลงแข่งแชมเปี้ยนส์ลีกฝั่งแมนยูบอกโอ้ยทำไมต้องมาเจอกันด้วยเนี่ยไม่ได้อยากมีคอนเทนต์ร่วมกันเลยอ่ะกลุ่มนี้นะครับผมให้บาเยิร์นนะครับแชมป์กลุ่มส่วนรองแชมป์กลุ่มให้แมนยูแล้วกันแต่อาจต้องลุ้นหน่อยนะครับแมนยูต้องระวังนะครับอย่าไปสะดุดโคเปนเฮเกนกับกาลาตาซารายนะแต่ผมว่ามีแน่ครับแต่สุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าแมนยูน่าจะเบียดเข้ารอบตามบาเยิร์นไปได้นะต่อมาครับกลุ่ม B เซบียาจากสเปนอาร์เซนอลจากอังกฤษ พี เอส วี จากเนเธอร์แลนด์และล็องส์จากฝรั่งเศสและนี่คืออาร์เซนอลนะครับแหม่ยิ้มเลยก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับสำหรับอาร์เซนอลในการกลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบหลายปีนะครับ แล้วก็มีคนทำมีมด้วยนะครับแหม่ แชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหม ไม่ได้มานานโอ้มาดริด โอ้ยเอซีมิลานโอ้ยบาเยิร์นโอ้มึงโหดเกินโอ้ยบาซ่ากี่อันเนี่ยอาแจกปีนี้ไม่ได้มาเนี่ยเออ อินเตอร์โหแต่ละคน แมนยูมึงก็ตึงเกิน เบนฟิก้าโอ้ไม่ธรรมดา โอ้ยโอ้ยพี่ กูกลับบ้านดีกว่า ไม่ละ ไปเล่นยูโรป้าดีกว่า นะครับดูจากกลุ่ม B นะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะได้แชมป์กลุ่มนะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นเซบีย่านะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะ top form มากๆเวลาเล่นถ้วยยูโรป้าเนาะแต่มาแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ drop ลงมาหน่อยแต่ก็น่าจะเข้ารอบได้ถัดมาครับกลุ่ม C นาโปลีจากอิตาลีเรอัลมาดริดจากสเปนบรากาจากโปรตุเกสและยูเนียนเบอร์ลินจากเยอรมันกลุ่มนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับนาโปลีก็โอซิมเฮนกำลัง top form สุดๆโครัสเคเรียก็น่าสนใจไม่แพ้กันอารมณ์เหมือนต่อยอดความสำเร็จจากฤดูกาลก่อนนะแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับคิมมินเจก็ย้ายออกไปบาเยิร์นแล้วก็มีการเปลี่ยนโค้ชด้วยถัดมาครับเรอัลมาดริด ราชันชุดขาวตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนเจนเนาะแต่เป็นการเปลี่ยนเจนที่ดูจะไม่สะดุดอะไรเท่าไหร่นักนะครับยังน่ากลัวเหมือนเดิมจูดเบลลิงแฮมที่เพิ่งซื้อมาใหม่ก็โอ้โหกำลังร้อนแรงสุดๆแล้วมาดริดเวลาเล่นถ้วยเนี่ยพวกเขาจะเก่งขึ้นเป็นพิเศษเนาะใช่ไหมและหนึ่งทีมที่น่าสนใจและน่าจับตามองก็คือยูเนียนเบอร์ลินครับไม่ธรรมดานะทีมเนี้ยฟอร์มดีด้วยช่วงหลังๆอ่ะแล้วอีกทีมก็คือบราก้านะครับผมไม่ได้ตามไม่รู้เหมือนกันครับหลักๆกลุ่มนี้นะครับผมให้มาดริดแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มก็คือนาโปลีนะครับและอันดับสามให้ยูเนียนเบอร์ลินนะครับถัดมาครับกลุ่ม D เบนฟิก้าจากโปรตุเกสอินเตอร์มิลานจากอิตาลีซัลซ์บวร์กจากออสเตรียและเรอัลโซเซียดาดจากสเปนกลุ่มนี้นะครับผมให้อินเตอร์มิลานแชมป์กลุ่มเนาะทีมที่เข้าไปถึงรอบชิงเมื่อปีก่อนเมื่อซีซั่นก่อนซีซั่นนี้ก็ยังคงฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วไปส่องฟอร์มมาเนี่ยโอ้โหชนะรวดเลยส่วนอีกทีมนะครับที่ผมคิดว่ามีศักยภาพที่จะตามอินเตอร์มิลานเข้าไปก็คือเบนฟิก้านะส่วนอันดับสามผมให้เรอัลโซเซดัดนะและอันดับสี่ก็ซัลซ์บวร์กถัดมาครับกลุ่ม E เฟเยนูร์ดแชมป์ลีกจากเนเธอร์แลนด์เมื่อซีซั่นก่อนแอตเลติโกมาดริดจากสเปนลาซิโอจากอิตาลีและเซลติกจากสกอตแลนด์ กลุ่มนี้นะครับผมให้แอตเลติโกมาดริดเลยครับไม่ลังเลเลยเพราะว่าดูจากขุมกำลังภายในทีมนะครับโอ้โหเล่นดีกันทั้งทีมจริงๆเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปถล่มราโยบากาโน่ เจ็ดศูนย์ เลยทีเดียวโหยิงอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยแล้วดูนักเตะเดอปายกริสมันโมราต้ายอเรนเต้ตัวนี้ผมชอบใช้ในเกมฟีฟ่ามากๆเลยคอเรอาเดอปอบริการเมสซี่ก็แอสซิสต์ไปสองเลยนะครับโหเรียกได้ว่าเป็นทีมหนึ่งที่กำลังฟอร์มดีเนาะผมว่าน่าจะไปได้ไกลนะซีซั่นนี้ถัดมาครับรองแชมป์กลุ่มนะครับผมให้ลุ้นกันระหว่างเฟเยนูร์ดกับลาซิโอถัดมาครับกลุ่ม F Group of Death นะครับโอ้โหออกได้ทุกหน้าจริงๆกลุ่มนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันเอซีมิลานจากอิตาลีและนิวคาสเซิลจากอังกฤษทีมแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยโค้ชก็เปลี่ยนเป็นหลุยส์เอนริเก้นะแล้วก็เดี่ยวๆเลยนะครับประธานเป้เด่นๆในแดนหน้าซึ่งก็จะมาในรูปแบบสามประสานเอ็มบัปเป้อาเซนซิโอแล้วก็เดมเบเล่เนาะนะครับแต่กลุ่มนี้นะครับผมเชียร์นิวคาสเซิลนะ <laughs> ตั้งแต่ตอนจับฉลากแล้วโอ้โหทำไมถึงซวยขนาดนี้เนี่ยแล้วก็โตนาลี่จะได้เจอทีมเก่าด้วยนะครับเพิ่งย้ายจากเอซีมิลานไปนิวคาสเซิลคือกลุ่มนี้มันออกได้ทุกหน้าจริงๆครับผมจะให้ทีมไหนเข้ารอบก็ได้นะครับแต่หลักๆหลายคนก็มองว่าเปเอสเชน่าจะแชมป์กลุ่มนะด้วยการที่พวกเขามีประธานเป้นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะด้วยแหละครับแล้วเดมเบเล่ที่ย้ายมาไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะเจ็บตอนไหนด้วยนะครับแล้วกลางของเปเอสเชก็ดูไม่น่าไว้ใจนะครับเท่าที่ดูมานะช่วงที่ดูเมสซี่เล่นให้กับเปเอสเชคือกลางนี่จะมีปัญหาตลอดเลยเพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวผมให้เอซีมิลานเป็นแชมป์กลุ่มเท่าที่ดูมาฟอร์มเนี่ยคงเส้นคงวาที่สุดแล้วและรองแชมป์กลุ่มเนี่ยให้เปเอสเชครับแต่มันก็ออกได้ทุกหน้าอีกแบบหนึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือเอซีมิลานนิวคาสเซิลผมเอาใจช่วยนิวคาสเซิลนะช่วงหลังๆฟอร์มดีด้วยก็รอดูครับถัดมาครับกลุ่ม G แมนซิตี้จากอังกฤษ ไลซิกจากเยอรมัน เซเวนาสเวดาจากเซอร์เบีย และยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์ กลุ่มนี้นะครับสั้นๆง่ายๆครับซิตี้แชมป์กลุ่มครับ <laughs> โอ้ยเซ็งจังเลยเจอไลซิกอีกแล้ว หวานเจี๊ยบ ฮาแลนด์บอกรอกด double แฮตทริกอยู่นะ ส่วนรองแชมป์กลุ่มกลุ่มนี้นะครับ ก็น่าจะลุ้นกันสนุกเนาะไลซิกเซเวนาสเวดาแล้วก็ยังบอยส์นะครับ ผมว่าอีกหนึ่งปัจจัยก็คือซิตี้จะแจกแต้มให้ทีมไหนมากกว่านะครับ อารมณ์แบบการันตีเข้ารอบไปแล้ว แล้วเอาตัวสำรองลงพลาดเสมออะไรเงี้ย แต่เท่าที่ดูนะครับผมให้ไลซิกแล้วกันนะ ตามซิตี้เข้ารอบไป กลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่ม H บาร์เซโลนาผมนะครับจากสเปน ปอร์โตจากโปรตุเกส ชัตตาโดเนตจากยูเครน แล้วก็โรยัลอันเวิร์ปจากเบลเยียมนะครับแม่ต้องกราบขอบคุณอาบีดาวจริงๆครับ จับให้ได้อยู่กลุ่มแบบไม่ยากเย็นเหมือนซีซั่นก่อนเนาะบาร์เซโลนาปีนี้ต้องเข้ารอบแล้วเลยครับ มาขนาดนี้แล้ว แต่ก็ต้องระวังนะครับบาร์ซ่าเวลาเล่นในประเทศเนี่ยโอ้โหโคตรแกร่งเลยมาดริดก็ตบเป็นแชมป์ลีกอะไรเงี้ยแต่พอเจอทีมนอกประเทศปุ๊บนะครับเป็นไรไม่รู้เหมือนแพ้ทางอ่ะแต่อย่างไรก็ตามครับดูจากกลุ่มนะครับผมว่าไม่น่ามีปัญหาบาร์ซ่าน่าจะได้แชมป์กลุ่มไปนะครับส่วนอีกทีมก็คือปอร์โต้นะครับปอร์โต้นี่ก็ตึงเหมือนกันนะเฮ้อรอดูอาจจะเบียดแย่งแชมป์กลุ่มจากบาร์ซ่าก็ได้ไม่แน่นะครับส่วนอันดับสามผมให้ชัตตาโดเนตนะครับอ่ะตามนั้นนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วทุกคนละครับในมุมมองทุกคนเนี่ยคิดว่าทีมไหนจะเข้ารอบบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน